สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทางช่องสายฝนวัดป่าเจียงนะคะ วันนี้นะคะ สายฝนเจ็บขาอีกแล้วค่ะ ว่าจะพาไปวัดนะคะ ก็ไม่ได้ไปเนาะ เจ็บขาอีกแล้ว สงสัยลื่นเคล็ดอีกแน่ๆเลย เพราะว่าพื้นที่
มัดมันเลยมัด
ไม่เรียบนะคะ ก็
มัดโซ่นั่นแหละ
จะย้ายนะคะ แม่ทองใบมาไว้ฝั่งนี้แทน แล้วก็จะให้แม่กำไรกับน้องสายฝนนะคะ ไปอยู่ฝั่งนู้นแทนนะคะ ดูเจ้ารถถังของเราดิ้นใหญ่เลยแม่ ดูนะคะ ไพรวัลย์ดิ้นใหญ่เลยนะคะ สายฝนไม่ได้ไปไหนหรอก สายฝนอยู่นี่แหละ ไพรวัลย์เปลี่ยนหลักนะคะ ไปไว้ที่เรียบๆนะคะ เพราะว่า เด็กน้อยนะคะ เจ็บขาอีกแล้ว กำลังจะพาไปวัดไปไม่ได้ หยุดงานยาวต่อเลยนะคะ
เป็นยาคนเฒ่า
โตมันอยู่บ่โต
อู้ โตนั่นสุดยอดนะ ใหญ่กว่าตัวนี้
ใหญ่กว่าตัวนี้ได้สุดป่ะ
โตมันอยู่บ่ล่ะ
ไป มันไปเล่นนอกอีกแม่นี่ ทำมันเกลียดมากเลยอยู่นี่ ก็เอาอะไรซื้อตัวนี้
<laughs>
โอ้ หมอนี่เนาะ
แม่ทองใบตกใจตามไพรวัลย์ <laughs> ดูนะดู พรุ่งนี้นะคะ ฤกษ์งามยามดี เจ้ารถถังนะคะ ก็จะหย่านมนะคะ รอติดตามรถถังของเรานะคะ จะเป็นยังไงนะคะ
ที่ทองใบนี่กินที่งานนี่ เออ เพราะมันกิน
จะไม่ได้กินนมแม่ผักบุ้งอีกแล้ว เพราะว่าโตแล้วนะคะ เป็นหนุ่มแล้ว มาดูว่าความซ่าแสบจะเอาไพรวัลย์อยู่หรือเปล่า ก็จะแยกแม่ลูกแล้วนะคะ พรุ่งนี้ ป้าทองใบนะคะ ก็แทนที่แม่กำไลกับน้องสายฝนนะคะ สายฝนได้มาอยู่นี่แล้ว
โอ้ย
เคล็ดขาอีกแล้ว ไปเอายามานวดเลย เล่นไม่รู้จักระวังเลยสายฝนเนี่ย
ฝน ถอย
โอ้ย ทำไมขาไอ้นั่นถลอก อ๋อ เล็บ
มัน
มานี่มาลงมา
ขาหลังมันน่ะ เตะเอาหินด้วยเนี่ย นั่นดิ นั่นน่ะ ริมมัน ริมมันขาดใหม่เลยนะ มันแม่นปุ่มหรอก เพราะมันเหยียบยังว่านั่นกำลังบวมออก มันยกขาขึ้นเลย
โอ้ อันนั้นเล็บมัน
เล็บนั่นแหละ ทำไมมันถึงได้ไอ้นั่นอย่างนั้น
มันก็เป็นนี่นะ
เออ
มันแม่นเล็บ
เออ อันหลอกมันนะ ชุบ
หลอกแล้วนั่น
เห็นไหมถึงได้เจ็บขานี่
มันเป็นจะสี่บ่หรือจะได้
บ่ มันแตก สงสัยมันถูก อย่าไปแกะมันเอายามัวมา เอ้ยใส่
เจ็บไหมลูก
เออนั่นมันกระตุก
เจ็บปะอ่ะกูสงสัยเจ็บปะ เพราะมันนิ่มอยู่นี่
มันนิ่มแล้วก็ติดลิ้นมันเนี่ยมันนิ่มแล้ว เอายามัวค่าน้ำมันนวดน้ำมันนวดบ่ต้อง
มานี่มา มานี่มา
เป็นแผลเปิดที่เล็บนะคะสายฝน
นวดน้ำ
ห่อนแห้ง
นวดน้ำมันห้อน
ห่อนแห้งอยู่มันเลย
ไปเตะโดนอะไรมาหรอเนี่ย
มันบอกมันยกขาไปนั่น
นี่มัน
เจ็บเลยเห็นไหม
ที่ชอบมอดันยามอดันมัน
ของ
โอ้ยมันดื้อ
สมบัติ
ซ่า
แต่มันยังบ่เป็นหยัง
มอดันมันสมบัติแล้ว
มันหนาแล้วนั่นน่ะ
มันขึ้นแล้วแต่น้อยแล้วเห็นจะได้เดือต้องปอก
ลมตีลังกาก็บ่เห็นเป็นหยัง
ไปถูอะไรหรอก
มันดื้อมาต้นท่านแล้ววันนี้
คนว่าจะตั้งชื่อนะรถถังบ่
เล็บเปิดเลย
สมบัติแล้ว
ถึงต้นท่านลุยได้ทุกสถานการณ์เหรอ
เจ็บขาอีกแล้วสาวน้อยของเรา อดได้ไปวัดเลยยาวเลยทีนี้
บอยแมนไปนั่นนี่จังน้อยเหรอมันโตขึ้น มันบอกว่าเป็นงานมาแล้วยกไป ยับแม่ไปทางโตขึ้น เนี่ย
โตได้ไงจะมาซื้อโตได้บ่ยกขาได้บ่
ขาไหน
ยกไปนี่ยกบ่ได้เด้นี่
นี่นะคะให้ดู
ดีแล้ว
แผล
บ่เคยใส่โซ่ไงปานนี้นะ
ที่ขาสายฝนนะคะเป็นแผลเปิดที่เล็บนะคะ
การโซ่เป็นเรื่องกัน มันเป็นยังมัน
ไปเตะโดนอะไรมาไม่รู้นะคะ
ขามันตลอด ก็อ่อนเล็กขนาดนั้น
เจ็บเลย เดินไม่ได้เลย
พูดกับเพื่อนยาอีกตัวหนึ่งมันก็ไว้
เอาไว้สำรองนะ
อยู่นี่แหละวันนี้ไม่ต้องไปเล่นกับพี่ไพวันแล้ว
ขาเดือด เป็นดีแล้ว ที่ขาก็เป็น
ขาดีกันแล้ว ขี้ดื้อ
เอาไว้มันเด็ก
รถถังไปแย่ง หญ้า แม่ทองใบนะ <laughs> รถถังอบอุ่นเลย ขวาแม่ผักบุ้งซ้ายแม่ทองใบนะคะ เด็กดื้อ พรุ่งนี้ก็จะเป็นผู้บ่าวแล้วนะคะ หยุดกินนมแม่ผักบุ้งแล้ว
เจ้านี่มันเป็นเดือนใหม่ป่ะ
พอตัวจุมือมาเจ๊กเจ๊ก เจ๊กยังตัวจุมือมา
น่ะ
ตูตู ที่เห็นโยกโยกอยู่ฝั่งโน้นนะคะพี่พลายทรัพย์มงคลนะคะวันนี้ มาอยู่กับครอบครัวสายฝนอบอุ่นมากเลยนะคะ พ่อควานนำมาผูกไว้ที่บ้านสายฝนนะคะพ่อ พลายทรัพย์มงคลนะคะเป็นช้างตกงานอีกเชือกหนึ่งที่เพิ่งกลับมา นรบจุตานาฮะเจ๊ก นรบจุตานา
ในดำเนิน
กลับมาจาก ราชดำเนินนะคะ
รับจุดดำเนิน
ก็อบอุ่นเลยนะคะ มีแต่พี่ๆแม่ๆป้าๆช้างนะคะ สาวน้อยของเราอยู่ฝั่งนี้ค่ะ อย่าดื้อนะลูก ดื้อมาก เห็นไหมเจ็บขาเลยเห็นไหม ขาเปิดเลย เป็นแผลเลยนะคะเป็นแผลที่เล็บ
ไปโบกเอาเด้อ
มันไล่มันดูกันแล้ว
มันนิ่มๆมัน
อะไรโบก
มันจะดึงได้ก็จำได้ว่าโอ้โห
ก็ตึงจริงๆกับแรกก็หันขาหลังมาสติหน่อย
เด็กดื้อนะคะเล็บเปิด
แต่เกรงใจ คนซื่อๆเลย
เป็นแผลที่ เล็บ เท้า ข้างขวานะคะ
ไปเลยตอนนี้
แผลเปิดเลยนะคะวางขาไม่ได้
ไปเยี่ยวใจเขาวะ
เจ็บขา
เนี่ย
กำลังจะไปวัด
เซ็ตเครื่องไป
เดินไม่ไหวนะคะ
อันไป
ขี้ดื้อบ้องแบ้ว
มือเดียวออกแล้วมือเดียว
ตาตัว
สาวน้อยขี้ดื้อ
แสดงของอ้าเลยมึงดู
ออกเป็นมันเลย
สมองพออาทิตย์มันหมดเยอะ
มือสองขาเป็นเพ
ออกจนมันแห้งเลยนะ
ได้หลับได้นอนแน่ดูเขารักกันกับป้าเขา
บอกคันมาผูกไว้เนี่ย
ดูนะคะ
คันว่าออกปั๊บมือสองมือพามันจุงเล่นมันต้องออกเลย
ชวน ป้าทองใบเล่น
มันไปเล่นกับคุณป้าเลยนะคุณป้าโบ๊ะตีละกานะ
<laughs>
เอาตัวใหญ่กว่าได้เพราะว่า
ป้ารักเด็ก
อย่าดื้อหลายหลบขาสุดแล้วเอายาทาให้นะ
ดูนะคะ
เอายากับถูถูก็ต้องท่าน้าแล้วก็พอแล้ว
ดูนะคะ
หาตอดไข่กินเหรอจุ
นะ ขอใคร
ยาอาบน้ำหาสื่อต้นมาเตรียมตัวใส่ไว้นั่น
กินข้าวเหรอ
ตัวนี้ไม่ได้ใส่เอาในมุดเลยนั่นน่ะ
จะชวนป้าเล่นตลอด
พอไว้ซื้อ
ไพวัน
ตัวนี้ของไผ่นี่
หืม
ของไผ่
ยัง
โต
ตัวตอนนี้ซื้อให้ไหมว่าตอนนี้
ผู้บ่าว
บอกว่าเอาตัวข่อยนี่ไหม
จะเป็นผู้บ่าวแล้วนะคะจะเข้าโรงเรียนแล้ว
นั่นว่านั่น
รอติดตาม ไพวันนะคะเข้าโรงเรียนได้ทางช่องสายฝนวัดป่าเจียงนะคะ พรุ่งนี้นะคะมาดูว่า
ไม่ได้ไปเอาคือไม้ข่อย
ยานมแม่วันแรกจะเป็นยังไงนะคะรอติดตามได้นะคะพรุ่งนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสายฝนวัดป่าเจียงด้วยนะคะ
คือไม่แต่ได้ซื้อไว้เต็มหนึ่ง
เราจะอัปเดตความน่ารักให้ได้
อีก 2-3 วัน
ชมกันเรื่อยๆนะคะ การใส่ปลอกช้างนะคะก็ทำให้ไพวันคุ้นชินนะคะ เขาก็ จะเรียนรู้เวลาเขาหย่านมในวันพรุ่งนี้นะคะ เขาก็จะได้ ไม่ดื้อเท่าไหร่ไม่ดิ้นไม่ แบบไม่ โวยวายเท่าไหร่นะคะเพราะเขาคุ้นชินกับการใส่ปลอกขาแล้วนะคะ
กลางนี่ก็พอกินยาหรอ กลางมันนอนกันดีนี่
มันนอนไปอีก
สงสารเด็กน้อยของเรามากเลยนะคะเจ็บขา เท้าเปิดเลยนะคะ แต่ก็ยังกินหญ้าได้ ดูเป็นเด็กขาเป๋เลยอ่ะสายฝน หนูอย่าเล่นมากนะลูกเห็นไหมขาหนูเจ็บ ขาเจ็บเลยเห็นไหมก็มาอยู่ร่มทางนี้พื้นดินก็จะเรียบนะคะ ไม่ ขรุขระเหมือนทางโน้นนะคะเขาก็ อาจจะเป็นเพราะว่าลื่นล้มหรือไม่ก็ไปถู ไม้หรือถูโดนอะไรนะคะ เล็บจึงได้เปิดนะคะ ทำให้เจ็บขานะคะเดินไม่ได้
เดี๋ยวจะเอาพวกวัด เดี๋ยวไปเลยกับ
<laughs> เขาอยากเล่นนะ หาเพื่อนเล่นตลอดพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเนาะ
เล่นกับป้าป้ามาอยู่นี่เล่นกับป้าอีกแหละ
ดูนะคะดู ไพวันหาเพื่อนเล่นตลอดดู
ทิ้งงวงน้อยๆสิทิ้งงวงน้อยๆสิ จะติดเขาโป๊กนี่นะสะดุ้งไหม
ระวังโดนเขาโป๊กนะไพวัน โดนป้าโป๊กนี่ สลบเลยนะงวงแม่ทองใบใหญ่ด้วย ดู <laughs> มีการจะหยอกจะล้อจะเล่นกับเขา
ตัวน้อยๆในคักแท้
ลูกเล่นเยอะจริงๆหนุ่มน้อย เชือกนี้นะคะ
ไปดูพรุ่งนี้จะร้องอากไหม
<laughs> ไม่ธรรมดา พรุ่งนี้ใครจะร้องไห้วะ ฮะไพวันอย่าร้องนะเป็นผู้บ่าวแล้วร้องไม่ได้อายสาวเข้าใจไหม ต้องอยู่ได้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสายฝนวัดป่าเจียงด้วยนะคะคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ